หนึ่งคนที่ทำให้การประชุมเฟดรอบนี้มีสีสันเนาะ
ใช้คำว่าอะไรเดีย มนุษย์ลุง
เฮ้ยลุงไม่ลุงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูลุงตรงไหน นี่เรียกแบบนี้เรียกลุงแบบนี้เดี๋ยวเขาโกรธนี่
<laughs> อืม อ่ะเวลาเราเจอคนหน้าแบบเนี้ยในพวกภาพยนตร์ฮอลลีวูดหรือซีรีส์ในอเมริกาเนี่ย สไตล์นี้คืออะไรสไตล์อย่างนี้ก็คือแบบเอาแต่ใจไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ดอกเบี้ยอีกสองครั้งที่จะลดอีกการประชุมอีกสองครั้งเนี่ยให้ลดดอกเบี้ยลดครั้งละ ศูนย์จุดห้า ไปเลยจิตมากไหมจิตโคตรจิตเลย แล้วการแสดงบทบาทอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอะไรรู้ป่ะกลายเป็นว่ายิ่งเพิ่มโอกาสให้เขาเนี่ยเตะเตะตาต้องใจโดนัลด์ทรัมป์แต่พอยิ่งโชว์โชว์แบบเนี้ย อารมณ์เป็นแบบว่ากิ๊กกี้อ่ะเออกิ๊กกี้กิ๊กกี้อะไรเงี้ยแบบว่าตัวริ้วล้อที่แบบโชว์ผลงานอ่ะอารมณ์แบบสมัยก่อนอ่ะการเมืองไทยมันจะมีชอบพวกโชว์โชว์โชว์ผลงานในสภาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ย ก็ตอนนี้กลายเป็นว่าคนเขาก็เริ่มมองว่าสตีเฟนมิรันอาจจะสามารถแบบเป็นประธานเฟดได้ง่ายขึ้นคือโอกาสสูงขึ้นเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาก่อนหน้านี้โอเคเป็นคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ที่มีโอกาสสูงปี๊ดเลยแต่หลังๆคริสโตเฟอร์เริ่ม
อืม
drop ลงเว้ยและตาสตีเฟนมิรันเนี่ยความน่าจะเป็นมันสูงขึ้นอย่างนี้เลยนะก็ดูทรงแล้วปีหน้าก็เสียวไส้ดีนักแลว่าเมื่อท่านประธานเจโรมเขาพ้นวาระแล้วเป็นอิตาลีขึ้นมานะโอ้โห
อืม